မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉပရိယႃႇလၢႆတေႃႇၵၼ် ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ ยี่สิบหกเดือนธันวาคมปีคริสต์สองเฮงสาวหาค่ะ เมื่อได้เฮาคามาด้วยเงาลายปอดของกวนเมืองจางหยองจอมจุ้มเมียกองปอกกำสองกำสามก็เปลี่ยนไรเฮ็ดสังลาอยู่ดีเสียนไปถามเจ้าสังขาตีวิ่งสี่โป้อันว่าขีดหายโกก้างมีลองคนหลังถอยบางอองตีลองเต้มันเมียนอยู่ห้าเจ้าสังขาป้าหนึ่งลาดว่าไล่เขาเฮ็ดในซ่อตั้งหนึ่งกว่าปอตั้งหนึ่งเหมือนนั้นลีลีเหมือนหนังโวค่ายตัวอำค่ายหางเหมือนว่าพามตาหลอกตาซึกมาเขี้ยอมเอ็นเฮียงที่ไหนซ้ำก็พุดอยู่ทั้งทีหนึ่งอันเมืองไทยห้องว่าผีดองเหลืองนั่นโยพี่น้องเขาว่าเออนี่กูกลางเฮ็ดจึงไหนเขาว่าดังลาเซียวสีป้อซะเนี่ยเขตกหายเขกูกลางในเมืองใดเนี่ยล็อกลิงการเล่นอยู่ว่าอีกลางอีวิเมื่อนังอาจุยาซึกมันอันโมเล่นลิงเจอไหนไอ้จ้องว่าขี่ก็ง่ายเหมือนกันถอยอยู่กุยกาซ้ำกับปอดแห่งทีหนึ่งกว่าแถมแห้งแห่งทีหนึ่งเฮ็ดไหนวะเนี่ยลายขี่เฮ็ดไว้วันมื้อนี้เขาถอยได้ตี้มาว่าเออเนี่ยครับพี่น้องคาเลยผู้หันว่ายามเดียวสิงกองสิงหมักแต่จางเตียกขึ้นมาย้อนอ่ะมีลองซื้อโยโดกันซึกมันก็เป็นจอน่ะอาจุยาสิได้เฮ็ดขุนกินวันกินเมืองมาในคาราหกสิบเจ็ดสิบปีเมืองอ่ำไข่ย่อมมาหน้าอ่ำไข่ซุ่มอ่ำไข่ปันขี่ดหายเกาก้างเจอในมาตรงหนึ่งอยู่ไว้เมื่อดังหูโคสี่ป้อน่ารักออกเมื่อดังเซียนวีห้านอกเวงลาเซียวเจอในหลายหลายตีซึกมันแต่ตื้นลาดว่าให้โกก้างถอยนั้นก็หนหลังถึงว่าตีเล่าไก่เจ้าหนังลักเมืองอันเตรียมหมายไว้ปีสองเฮงแปดกูกลางเอาออกมาลาดว่าเแสนวีในอ่ำมีตาถอย พี่น้องเวียงแสนวีถ่อมดีๆกูกลางลาดว่าแสนวีในอ่ำมีตาถอย เขาลาดจึงไหน จองข้าซึกมันจอมกวยไปขี่ตัวหายฮะ อำนั้นก็ใครอยู่ใต้ขี่กูกลาง อันเพิ่งละสึงอ่อนหัวฮะ พี่น้องเอาคา ก็วนด้วย เงาลายเป็นจังไหน อยู่ดีอันนี้ก้นเมืองอันป้อวิดีโอนี้สำหรับว่า หนึ่งวันหนึ่งปอกห้าหนึ่งวันสองปอกห้า เฮลิคอปเตอร์ คือมีแมงมี ต่อกวนต่อเครื่องขึ้น เงาลายชื่อในเด้ หรือสิว่าต่อหินเฮียงสิเดตาติกกันจังมีสังเนี่ยคนเมืองได้เขาลาจึงไหน ซึกมันใน เนลินความไรเนื้อกลางเฮา แต่มันหนังฮือหมินกูเซียนเซียนสิแล ใจดี ใจโตโตตา ลาลากองดังเครื่องมือแต่ได้ใจตื้อในทางการศึก ซึ่งมันเนี่ยเอาคือหมินเมียงมีจะไหนเป็นแข้งเป็นขาเสโตติ๊กติ๊ก ปีนอทั้งหลาย อีนี่เสียนไปยังวนอยู่ว่า พี่น้องเฮาคา วิ่งเสียนวีที่เลยปอกขึ้นเฮือน สี่ปอก อันดีกว่าล้างน้ำตูห้า เจอในอันมีขี่ตัวหายย้อนหลายวันในเฮาเลยยินว่าขี่ถอย กุ้ยกามันนำถอยตี้ตี้ เมื่อหนังผีดองเลืองฮะ ถอนกันได้ซ้ำกับโปที่นั่น อ่ำหูมันเฮ็ดสังเต้ๆว่าแต่งูยาวเลื่อนกว่าเลื่อนมาเนี่ยก้นสีป้อเลยเขาก็ละจริง อ่าด้ามหูโคกะ หูควรข้ามว่าหากูกลางเลยพี่น้องเขาว่า เออเงาลายมันเป็นจังได๋ เมืองใต้ตีกัดเย็นอันว่านั่น เมื่อเลียวแต่ของมันเป็น ข้าวกัดเนาะ กัดเออเย็นเนอะ กุยกามันกัดเย็นเนี่ยพี่น้องเฮาคาน้ำตูสีป้อเสียนวีลาเซียวจังได๋จงไล่ห่มผ้าอยู่ห้า มันกัดป่นดีมันหนาเพราะป้อยาผ้าห่มก็ยังดีแค้นอยู่ละ โอ้มันกัดกูมันเย็นเย็นเลยลองมีกวนวันลูกเมืองห้ามจังนั้นเฮาแค่หัน เมืองตีกัดเย็น อันใต้มุงมองนั่น อย่าตึกอย่ายื้อกัน ให้มันหนังไล่เก่าปึงเก่าเสด็จกว่ามากว่าง่ายไปลมจึงนั้น กวนเมืองแข่หันอันไหนลองกัดเย็น เว้ยกะวันตั้งนานในตัวจริงคือก็เย็น ตีสุกสักตีตึกกันตีไห้กันแทงกันเดียว เฮ็ดสังในลาเจ้านั่นน่ะป้อขี่ซีโซเมืองหลง ลาตีโกกัง ลาดเกาหลีลาดเกาหลี ขี่ได้ย้อนว่า ขี่เมืองหลวงห้าขี่น้ำเมืองใต้ห้าเนี่ยเขาก็เป็นขี่เหมือนกัน เขาก็ได้เอาคาบกัน เขาก็ได้ลาดว่า มันในไล่คืบตีเอาศอก นะไล่ศอกตีเอาว่า กว่ากว่ามามามาตีเอาป้าเสียนหวีลาเซียวในเฮาบ่เฮ็ดเขียวอยู่กลางมันเส ไล่ก็ยอ ไล่คืบเอาศอกไล่ศอกเอาว่ากอบไหนแหละ เปียสนาปัญหา กูกัง แล อาจจะซึ่งมานั่นเฮาอ่ำเข้าเกี่ยวซะเมีย สู่อุบกันห้างกุ้ยละป้อขี่ลาบจังไหนก็อยู่เดียนี่ขี่รถหายกูกังในเมืองเฮาก็ดีมย้อนเมื่อนั้นเขาลาดว่าเสียนวีอ่ำมีตาถอย ย้อนทางลาย้อนเพื่อว่าแบล็คโฮ กาถุยไถ ขุดคำฐานหินลินกำผัก เนื้อลิ้นใต้ลิ้นเอากว่าตีมันขายเลยเอาหมด เอาละปานมา สังเขาเป็นขี่ตัวหายก็เขาก็เคยถอยนั่นก็พี่น้องเขาว่า กุยกาจริงก็ลีกัดกาเขาใจขี่ตัวหาย ให้ซึกมัน อ่องเปนาเสดปังตึกกว่าแต่ เตลีโย ขี่โกกลางในมันก็เหมือนตินเหมือนมือของขี่เมืองหลวง ขี่โกกลางถึงดีแล้วเล่าบ้านขี่ถึงดีนั่น ขี่ตัวขายอยู่ดีแล้ว ขี่เมืองหลวงก็ เอาตื้อดังเสียใส่ ตากสิ่งนี้ไว้กว่าจะขี่ตัวหายกูกะ เอออันไหนเด้เมืองใต้เนี่ยจางมีจือมันหลายๆสว่ามันอุปเปิงพ่องำตึกเต้อ่องเป้กว่าป่ะไหนเช่นปีนี้เมืองใต้จึงได้เขายังลาดอยู่ เอออันนี้ได้ปันมันอุบเต้ตีลีเออในดีเซียนไปได้หันเป็นจังนั้น ปีน้องทั้งหลาย ถามว่าตามมันดีอุบไรนั่น ตีเลยอุบห้า ป้อขี่อำเฮ็ดเขียวอำอยู่ในกลางมันเสียลาปันกูกลางกูกลางอะไรว่าเสียนมีตาถอยมีก็ในเรือเสียเจ้าไล่ซึกเสด็จตึกผิวมวยกันล่างจุ้มเผิงดาวซึ่งเขาเอเฮ็ดถือ ปีน้องอะไร เลื่อนสุดมาก็ตีเจ้าไล่กอง วันเมื่อเฮาคาเสียนหวีเนี่ยอันอยู่ไว้ที่เมืองไทยก็อยู่ไว้ก่อน อันอยู่ไว้ที่เมืองขี่อันอยู่ที่เมืองใต้ปอดจันที่นี่ก็อยู่ไว้ก่อน นาซื้อได้ปางตึกนั่นเป็นมาอ่ำห้างในเต้ ลาดไหลเปียสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นกว่าไรนำกะ เขตหายแน่ วันเมื่อไหร่เขาก็อำไข่ซุ่มอำไข่เขี้ยวสลีนาตานังก็ ตึกเตอ่องเป้ซิมไรทั้งนำไรทั้งหลายสว่าถอย มันก็ ไล่คืบเดียวศอกไล่ศอกเดียวเอาหนึ่งว่าไล่ลาเซียวสมาเดียวมา เสียนวีที่นั่นที่ไหน กูกามันก็ขยอม ป้อมขยอมก็ดีญากินขันมันเหมือนหนังไม้พงตาพงเกี่ยวตาเราเลี้ยนเขา ซึกมัน ตาบเขาดีจอกเม วันเดียวเวคนเมืองลาวาตายปากไป ปางตึกฮาวฮาวแห้งๆเลยเชนไอเขาก็ ไล่ถอนสีป้อห้าจอกเมห้าน้องปีน้องเขียวห้าสิบกว่า เลื่อนสุดมาป้ออุบไล่ป้ออุบไล่เป็นเมียวหนึ่งอุบไล่เป็นเมียวหนึ่งมันก็ได้เจอไล่อันเหียมเทียนไอเขา จะไล่ในสิได้เฮ็ดปันขี่ดหายจุ้มเพิงดาสึงกูก้า แน่นอน กำในว่าพี่ดาวคาหูเงาลายอ่ะ อันว่ามันตีกัดเย็นกว่าห้าตีได้เมื่ออยู่เฮือนขึ้นสิได้เฮ็ดป้ายมามีรองขึ้นเยอะ เสียนวีลาเซียว หิมหอมเจอใน เป็นไรมากะหือว่าตีกัดเย็น ไอ้กูก็เลยหันเอาก็ไม่ว่า ปอตึกมีจุ่มแมบกองกลางปุ่งงเลยกลางงางเปิดหูตั้งหางตั้ง นะ นาตีเกานาตีมา ถังคำเกาถังคำมา เออ ยาก็วอ วอหินลิ้นกำผา อันนี้ก็ได้คูเดอเมื่อได้คูเดอ ปอตึกมีจุ่มแมบกองกลางปุ่งงเลยกลางงางซะได้ อยู่ไว้ในเมืองใต้เนี่ยตาเตกัดเย็นเด้ เมื่อหนังปีโลเฮาปีขวยเฮา นอนผ่านนั่นเว้ย ยาพี่น้องทั้งหลาย ในเมืองโฮมตูเมียนมาโฮมบาชานสเตทจริงได้แต่ได้ให้กัดเย็นนั่นถามมาซึกได้ดีกว่าเกลีดปัญหา มีอาณาอจะเสียเอาห่มลมต้มบันก้นเมืองห้า กูก็หันว่าเป็นก็ไรอยู่ห้า กาไล่ใจเหยออาจุยาตับโดนั่นตึกอ่องปีเจ้าคือเสียอุบวันทิ้งเมืองขึ้นกุยจงแม่น เอออันนี้วนด้วย มันห้องเชียนปีนี้ยังเปลี่ยนเมืองใด ขี่ตัวหายมาอยู่ดังลาเซียวเซียนหวี ในกาดในซา เจ้าลิกขี่ป้าปดันปอกโอ โดลิกขี่เขาปดันมาหูไต ในกาดตีไรเตรียมในกาดตีไรมี ปอดันเมืองขี่เอานะพี่น้องเขาว่า สังว่ามันอุปเปิงพ่องงำบ่ไหลลิกมา มีไหลลิกไตยังอยู่ สุเดียวลิกขี่ว่าดันปอกโอฮะ เดี๋ยวลิกสังเอ อันนี้ก็วนด้วย อันใครมาสลางเนี่ยสับเลียงนี่เจ้าคือเมืองสลอยว่า กูก้างถอยก็ถอยได้ติ เล่ลิง ถอยแล้วห้องเอาปองลังจาน ถอยลังจานเอาปองแล้วห้อง กำกับมกทีหนึ่งก็โซ่ทีหนึ่ง หนหลังที่ไหน ห้ามว่าแถมเฮียงใส่ที่นั่น เลียนลิงลิงมายาเปียดเหรียญมองมันเข้ากว่ามันมันก็หู้อยู่นะมันก็ตื่นเด็ดเจอลายสึกเสด็จติ๊กเอาลื่นสุดมาสังโกก้างอ่ำ ถอยหลัง ซึกตึกกันได้ มันเป็นการซึกเยอะเพอเป้ก็มันอยู่ในฐานูเอิงลินจริงได้ เมื่อนังเจนเขาเป้เมื่อด้านเขาก็อยู่ มันลึกตึกเป้มันก็อยู่ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็เพื่อในด้านการซึก ถามว่าคนเมืองสองไรอยู่ใน คนเมืองอยู่ไร อยู่ภายใต้มากองต้องเหลียงมากองเรียกแข็งเปืนยื้อกันปึ้งปึ้งปังปังคนเมืองเขาก็มก คุดหูลินเสียเข้ากว่า เออในฮะนะพระบาจาปันคนเมืองเขาอำจะว่าลัดไต้กันนะขี่ค้างกะลาไต้กูเจ้าคือเจอนี่เนอะเพียงนี้เหมือนกันหมดตั้งตุกข้าในพวกเป็นคนเมือง มาลายแน่ พี่น้องเขาทั้งหลายเนี่ยอยู่ดีเสียนไปเนี่ยอำไรกินเงินเหลือนก็เริ่มอะไรเป็นใจเผอซึ่งนั้นจึงไหนนะ อีเดียนี่คนเมืองก็หนึ่งใครลาดว่า เฮาอยู่ใต้ อาจุยาซึกมันเต้ เตลีเสอยู่ภายใต้จุ้มแม่กองเจ้าคือเฮ็ดขุนโย ใครลาดว่า หูตา การข่าวหูหัน จึงหือเนี่ย ปองปันมันเสด็จซักปันไอ้ขี่ตัวหายเขา กูกัน MNDAA อันมาอยู่ไว้ที่เมืองใดตีลี ขี่ตัวหายอยู่หึงก็หือ ฐานหินลินกำพา หมอคำ โคของสภาวะเนื้อลิ้นเต้าลิ้นเนื้อน้ำไตน้ำหาย ขี่เมืองหลวงเดียวกาลงมาโต มุงมองหังกูวันแน่ คำพองในลาดว่า มุงมองสุดใต้เข้ามาเก็ดขี้เอามือใต้เออ สู่มุงมองมาเมื่อไหร่ เมื่อเร็วนี่ก็โหหอกมาลอยๆปู่เฮาหมอนเฮาก็มุงมองเสร็จแล้วผู้ดีมองหังก็สิ่งกามก็เอาเอาเมืองดีกว่าแล้ว ปานเฮาเลยหูบ่หอกกันแล้วเมื่อเร็วนี่ไปหันว่าซึกใต้เดเอาวันเอาเมืองแหละตีเกียรติขี้ ปันคนวันคนเมืองไร ขี่โกกลางเดียวคู่ของเมืองใดกว่าหมดเดียวดีไหน จะเหยียบเฮ้ย เออจะเหยียบซึกได้ เหมือนนกคุมมองหางปางตายมองนอกเหมือนนกจอกมองหางเคียวกันนั่นก้อยมองซึกได้ ต้าสูมองซึกมัน มัน เจ้าซึกเทียนเขาเมื่ออยู่ วันตรงน้ำสั่ง ลักเมืองปีสองเฮงเปียด เขตหายโกก้างเมื่ออยู่เล่าไก่ จอมหนังลักเมืองปีสองเฮงเปียด โคเขียวอยู่เกซี ว่าอยู่เมืองปอกปางซาง อยู่จอม เปิงลักเมืองอันมันแม่น ป้อมันเฮ็ดไรที่ไหนก็กัดเย็นยาว ปีนอนอะไร กำที่ว่าเอิ่มอุปาโคไลล่ะ โคไลได้ลอยเลยสูงมาเป็นที่อยู่เขาอยู่เย้า ลอยคุ้งมาเป็นลอยสูงหลายๆเพราะอะไรไม่ใจตาเขา ลักเมืองปีทองเฮงเปียดก็เปิ้นปันป้าเขาโคไลเนี่ย เขาใครก็อยู่ไว้แล้วก็อยู่ที่น้ำกัดเขาไว้ ใครเขายุ่มก็เลย ใครก็อยู่ที่สันลอยกล้องมุงเมืองเฮตุ้ยไกลๆก็เลยเพิ่งมา คุยกันสิ่งนี้ก็ลีพี่ดาวเจ้าคือเมืองสันลอย เมืองตีกัดเย็นเนี่ยแน่ ลูกอ่อนก็มุงมองคนหลงก็มุงมอง สังขาปฏิการเมืองเจ้าคือในเมืองใดเนี่ยมุงมองว่าล่ะ กัดเย็นอันว่าเนี่ยมันมีกวนอะไรมันเย็นไง นะ อำจะว่า สิ่งกองเตียกะ ขี่กูกลางเนี่ยมีปืนหลายๆก็มีเสื้อ เทียนเอ็มมีเสื้อจุ่มเมียกองทั้งหลายมี มั่นใจ พอมีกองใน พอมีจุ่มพอมีซึกในมันตึกสืบสุกสักกว่าอยู่ในใน เสียนไปลาไหลโหปากเต็ม ในเมืองโฮมตุมจึงได้เนี่ย ปอมาเตียกในกับหาลูกขุนมนหนึ่งปากเก้าสิบสามจึงเมืองอันมีไว้ จุ่มแม่กองเมืองได้เนี่ยนำเสเปิ้นหมด แม่นห้ามแม่นี่พี่น้องเฮาเขา เฮ็ดสังเลยเป้อ่อนกันแม่กองนำลากำกองไอ้สังเล่า สังเล่าอยู่ๆเอาค้อนห้าวกันก้นเมืองเฮเก็บขอนเฮย้อนเงินเฮ จุ่มเก่าจุ่มมาเฮ ปอมีกองใน มันอึบเข้า เปิงลงมันแน่ เมืองไหลไหลห้าตีนายออันเขาใครไหลพอมีกองก็ อ่ำอึบเข้าหากินง่าย พอมีจุ่มก็ ตีเลยมีก้นหลงพอมีก้นหลงก้นหลงเขาสมัครขุนเออเฮาในเห็น เออบ่มีกองมาเป็นขุนหลายๆเพราะหลังเฮาเฮ็ดขุนพองในเอ็มเดียวอ่ะ เฮาจู้เงินกันในมือซื้อกองยอกกองยักกันแฮ เฮ็ดสิกวนเมืองเมืองเฮา ลอยจ้างเมืองยายเป็นขุนปิดุจิตกว่าอ่ะเฮ็ดไหนก็เลยรู้ว่าท่านว่าใครเป็นขุนน่ะ ขุนน้ำเมืองลู่ จู้น้ำโล ปีนอทั้งหลาย เส้นดังคืนเหย่อมาสูงดอดเลี้ยวกัดเย็น เออวนด้วย อันเล็บเห็นอันเห็นหูอันเหลวันลาเมืองเลยกวนแล้วพื้นตีอันยาได้อยากผืนเขาคู่ลีปองใจดี อยู่ใต้มัน แก่สีอยู่ใต้ขี่รถหาย ใครใครว่าอังว่า ยินจมมีดอกคาดีเตรียมบรรณาหันถึงมาตั้งนำตั้งหลายแสนป้ายด้วยอยู่อ่านอยู่ เออนี่นะ เลีย กวนเมืองใต้เฮาคาเนี่ยไหนๆก็อยู่ภายใต้มันมาห้าสิบหกสิบปีเมืองปลายความมันใครหู้กันกูก็รู้แน่ งาปีว่าหือถูเนาว่าหือ เกือพองวานหมักพิษว่าหือหู้หมดแล้วน่ะ ป้อขี่ตัวหายมาเฮ็ดขุนแด่ ที่เรียกว่าพืชความขี่แห่งย ป่าป้าหมามา ลาวโหลลาวลีลาวเหล ปีนอนอะไร ความขี่เนี่ยบ่เตียกกันดังดิกตีเมืองไทยเนี่ย ฉอชิงฉอชิงไอ้น้ำนะลาดยาว แต่ได้ปีแล้วเนี่ย เอออันนี้ พี่น้องไทยเฮาค่ะ ตาได้ไล่มือขึ้นสีป้อตาได้ไล่มือขึ้นเกียกเมตาได้ไล่มือขึ้นเสียนบีลาเซียว ปางชายหมู่จีนำคำกูติ โลเฮออาโจยาอองเป เจ้าคือเป อำปันพรลีสังเอ กูก็ก็ตินหันมาเย้า ตินหูเย้า เจ้าคือยิบลีกใต้ตูงก็มันจะอะไรเสียงปกขวานก็มีมีก็ทุบเปีย จอมปิวเขาปกปีนี้เฮาไหนปลายว่าจังไหน เมืองใต้เมืองใต้สุมีเหลอเนี่ยเขาถามเนาะ เออ เมืองใต้มีเหลอแต่ อยู่ดีคนใครตอบนั่นน่ะนะอ่าสิกใต้มีอยู่นะนั่นเนาะมีในมีในเหล่าแล้วนั่นน่ะ นอนนะเหล่าในคำว่าเนี่ย สิกใต้สูมตึกหลายๆเวียงอะไร เออหลายเวียงได้ครับผมว่าสั่งถามมาหลายวันเนี่ยก็เฮาคาก็ซ้ำไปย่างหัน เอออันไหนน่ะพี่น้องทั้งหลาย อยู่ใต้อาตุยาตะบดซึ่งมันลีที่สุดยาว มังก็เรียกว่าเมื่อเวทบ้านให้ อู่สวนมีหนองหลายฮะ มังก็เรียกว่าจังนั้น ตีปันขี่กู้ก้างเฮ็ดขุนวันขุนเมืองเสียเอาขี่เมืองหลงมาเอาเล่าป้านหลงเสียมาเหยียบเอา ทิ้งเอาซีมาเมืองเฮาหมดฮะ มันอุบแน่มันตึกว่าเชียนบีนี่ป้อขี่มาแน่ ไชน่าเมืองขี่บ่ได้ได้กวยเอาล่ะ เฮ้ยได้ก็มาตรงตักกันมันดียาว มันใจข่าวเพื่อเป็นการทัศน์ พี่น้องสาวคือเมืองสันลอย เจ้าจ้างลาดว่า อันว่าขี่ตัวหายถอยอันว่านั่น ใจเต้ก็ว่าใจเต้ก็ว่าปีไออ่ะของมันค่ายกันในกว่าตั้งของกำลูกตั้งของกว่าตั้งจานเออกำมันกว่าเทียมเฮียงดีนั่นให้กับมุกไปนั่นในที่ไหนก็หนามันถอยเต้รู้หลอกพังหางหนีมันก็ยังเขาว่าที่ไหนเสียนวีเนี่ยเขาสบายลาว่ามีดาถอยเพราะมีดาถอยก็หรือสิปันเฮียงซึ่งมันจอมกวยแบบขี่ตัวหายเมี่ยงล่ะพี่น้องเขาว่ากันไหนคุยนะยินโจมกูก็ดีเข้ามาปันแห้งฝากแชร์เป็นพี่ร้อยกันเมื่อสุขครับ